กีฬากอล์ฟอ่ะมันขึ้นชื่อว่ามันเป็นกีฬาของ integrity อยู่แล้ว เพราะว่าในบางสถานการณ์เนี่ยไม่มีใครรู้ มีแค่เราคนเดียวที่รู้ แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะปรับแต้มตัวเองหรือเปล่า บางคนเขาก็ไม่ได้ไม่ได้โกงโกงกฎเลย แต่เขาอาจจะใช้คำพูดทำให้เราเสียสมาธิ มีอีกพวกหนึ่งที่การกระทำเลย มองซ้ายมองขวาไม่มีใครก็อาจจะมีนะโยนลูกกอล์ฟบางคนก็อาจจะมีแบบ เคลียร์เคลียร์แต่งแต่งลูกกอล์ฟหน่อยก็มีเพื่อ advantage เยาวชนบางทีก็มีไปแข่งทั้งตัวนักกีฬาเองทั้งตัวผู้ปกครอง บางทีมันมันมีหมดอ่ะมันเป็นกีฬาที่คุณอยู่กับตัวเองอ่ะคุณไม่ได้มีคู่ต่อสู้อะไรเลยนะไม่ได้ไม่ได้เหมือนเหมือนแบดหรือเทนนิสที่คุณต้องตีกับคนอื่นเขา หรือบอลที่ต้องเป็นทีมเวิร์กหรือบาสที่ต้องเป็นทีมเวิร์ก กอล์ฟนี่คือไม่มีคำว่าทีมเวิร์ก มันคือคุณคนเดียวที่อยู่ในสนามกอล์ฟคนเดียว กับสมาธิที่คุณต้องมีณตอนนั้น ถ้าไม่มีความซื่อสัตย์กับตัวเองอ่ะท้ายสุดคุณก็หลอกตัวเองอยู่ดี คุณก็จะโกหกตัวเองอยู่ดี แล้วคุณก็จะไม่มีทางแก้ปัญหาที่มันมีได้